สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้จะพามาชมทาวน์โฮมรีโนเวทใหม่ ในหมู่บ้านพฤกษา 52/1 ตั้งอยู่ที่คลองหนึ่งคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี มีเนื้อที่ 19.4 ตารางวา 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาบ้านทำเลใกล้ตลาดไท ม.ธรรมศาสตร์ นวนคร เข้าออกจากถนนพหลโยธินได้สะดวกนะครับ ต้องหลังนี้เลย หน้าบ้านมีการตกแต่งใหม่ทั้งประตูรั้ว หลังคา พร้อมฝ้าหลุม ตกแต่งไฟดูสวยงามทันสมัย พร้อมกับติดตั้งปั๊มน้ำแทงน้ำให้ลูกค้าไปเลยนะครับ ภายในบ้าน ในส่วนของห้องรับแขกเป็นแบบตัว L นะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป ห้องน้ำมีการปูกระเบื้องให้ใหม่ ใช้ลวดลายแบบมินิมอลนะครับ ดูทันสมัย ห้องครัวด้านหลังมีการก่อเคาน์เตอร์ซิงค์ล้างจาน ผนังก็มีการปูกระเบื้องชนเพดานไปเลย สามารถทำความสะอาดได้ง่ายไม่กลัวเลอะ ต่อมาจะเป็นส่วนของห้องนอนนะครับ มีทั้งหมด 3 ห้องนอน ห้องนอนแรกจะเป็นห้องนอน Master Bedroom มีขนาดกว้างขวางเลย และตามด้วยห้องนอนอีก 2 ห้องนะครับ ตามวิดีโอเลยนะครับ สุดท้ายจะเป็นห้องน้ำชั้นบนนะครับ มีการตกแต่งที่แตกต่างจากห้องน้ำด้านล่างนะครับ ทำให้บ้านดูไม่น่าเบื่อ